ด้วยคุณสมบัติโดดเด่นของสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่มีเหนือกว่าสินค้าเกษตรทั่วไป ส่งผลให้สินค้าเกษตรอินทรีย์ในปัจจุบันได้รับความนิยมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ การดำเนินงานกิจกรรม Startup Mentor เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ภาคเหนือตอนบน แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย ภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบน สู่ Startup ด้วย Product Champion ได้รวบรวมอาจารย์ และผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยประสบการณ์ ลงพื้นที่บ่มเพาะ พัฒนามาตรฐานการผลิต และยกระดับสินค้าเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ผู้บริโภค และกลุ่มเป้าหมาย ตลอดจนการสร้างเครือข่ายธุรกิจตามวัตถุประสงค์ของโครงการ กิจกรรมรอบ Mentor จังหวัดแพร่มีผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการคัดเลือก และมีคุณสมบัติที่ถูกต้องครบถ้วน ตามวัตถุประสงค์ได้แก่ บาล์มสมุนไพรสำหรับเด็ก สติ๊กบาล์มคิด ใยอาหารจากส้ม
ถือว่าเป็น เศษวัสดุเหลือทิ้งนะครับจากกระบวนการคั้นน้ำส้มนะครับของของส้มวังชิ้นอยู่แล้วส้มเขียวหวานวังชิ้นเนี่ย
Bio Organic Power Smile Hygienic Bath ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากและฟัน มะเกียงเรดโรเซ่โพไบโอติกมัสรูมคราฟโซดา
ผลิตภัณฑ์ตัวคราฟโซดานะคะ เพื่อที่จะเข้าประกวดในส่วนของโครงการ
ปรับหลายสูตรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้สูตรที่แปดนะครับจำนวนแปดสูตรแล้วก็เลือกสูตรที่แปดเป็นสูตรเริ่มต้นในการพัฒนา
Homemade Rice Paste
แล้วก็วันนี้ได้อาจารย์พงษ์มาช่วยทำขึ้นมาสามสูตรครั้งนี้โชคดีขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์และทีมงานเจ้า
ชาใบข้าวออร์แกนิกทรีแบล็กที
เข้าโครงการโครงการก็ให้ได้ให้คำแนะนำ ว่าเราสามารถต่อยอด จากชาใบข้าวหอมมะลิ ชาใบข้าวเหนียวก่ำ เป็นชาอีกชนิดหนึ่งได้
ข้าวพองธัญพืชมูสลี่บีบาร์
นะครับในการผลิตตัวผลิตภัณฑ์เป็นมุสลีบาร์นะครับตัวนี้เราจะใช้ ข้าวนะครับที่เป็นข้าวจากแปลงออร์แกนิกนะครับรวมทั้งส่วนผสมที่เป็นธัญพืชนะครับ
ผงพอกหน้าจากข้าวและกุหลาบ
สำหรับสูตรที่ผู้ประกอบการได้นำมาเข้าร่วมโครงการ เป็นสูตรที่มีการใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีการใช้กุหลาบมอญนะครับช่วยในเรื่องของของกลิ่นนะครับเติมแต่งในเรื่องของกลิ่นตัวสครับด้วย
น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวอินทรีย์ แผ่นผงดูดกลิ่นรองเท้าจากผงถ่านส้มอินทรีย์ กิจกรรมรอบ Mentor จังหวัดน่านที่มีผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการคัดเลือกและมีคุณสมบัติที่ถูกต้องครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ได้แก่ผักพื้นบ้านอัดเม็ด เครกเกอร์ข้าวกล้องธัญพืช
ส่วนผสมเราก็จะใช้แป้งจากข้าวนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกลูเตน
ครับผมเป็นกลูเตนฟรี
ใช่ค่ะ แล้วก็จะลดการใช้แป้งสาลี
ผงมะกอ
เป็นแป้งได้ง่ายขึ้น
ครับ
ร่อนมันร่อนขึ้นเนี่ยเพราะเราจิกเอยมันก็ร่อนแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ค่าการดูดซับน้ำมันจะมากกว่าแป้ง แป้งทั่วไปเวลาทำแล้วสีจะออกมาเป็นสีช็อกโกแลตสีบราวนี่เลย
น้ำแครอท เซรั่มส้มสีทอง น้ำมันเมล็ดฟักทอง สีผึ้งบีทรูท แชมพูแครอท น้ำพริกสมุนไพรบ้านไร่ปัว สมุนไพรเพิ่มน้ำนม กิจกรรมรอบ Mentor จังหวัดพะเยา มีผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการคัดเลือกและมีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ได้แก่ แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่
ตอนแรกอ่ะหนูเอาตัวนี้ให้ให้ไป แล้วเขาบอกว่าไม่ได้เนื้อครีมไม่ได้ละเอียดไปอ่า
มันละเอียดไป มันเละใช่ไหม
ใช่ มันเป็นครีมเขาอยากได้เป็นสครับอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องดื่มสกัดจากข้าวสีอัน
อันนี้เป็นน้ำสกัดสมุนไพร ข้าวงอกค่ะ คือเป็นการกลั่นแบบร้อนค่ะ ช่วยดับพิษร้อนค่ะ
แยมมะม่วง
วันนี้ก็มีโอกาสมา พัฒนาผู้ประกอบการนะครับ มีการปรับสูตรของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
ข้าวหนึกงากรอบ รีเล็กสเปรย์ ข้าวพะเยาสองเกลือพร้อมทาน โจ๊กข้าวหอมสมุนไพร ข้าวกล้องงอกพองกรอบ สติปปิ้งลีฟแอนด์ไรท์ น้ำมันมะกรูดสกัดจากธรรมชาติ กิจกรรมรอบ Mentor จังหวัดเชียงราย มีผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการคัดเลือก และมีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ได้แก่ ข้าวหอมนิลแท่ง ข้าวธัญพืชมูสลีบาจิ้งหรีด หอมละไมข้าวพร้อมทาน เจลลี่วินีก้าม็อกเทล เปลือกสับปะรดแช่อิ่มอบแห้ง แป้งข้าวห้าสหาย แป้งข้าวกล้องกขสี่สาม มะม่วงแผ่นกรอบคริสตี้แมงโก้ สมุนไพรประคบตา สบู่นวลสี การพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรอินทรีย์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ศักยภาพของผู้ประกอบการ และผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่ ด้วยนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ในด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบน สู่ Startup ด้วย Product Champion ดำเนินงานโดย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แพร่ เฉลิมพระเกียรติ